สวัสดีครับ ช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้ช่างบอสมารีวิวงานล้างแอร์ยี่ห้อ Carrier นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าจะเน้นย้ำคำว่า Carrier โมเดลโตชิบ้านะครับ Carrier ตอนนี้มีอยู่สองโมเดลนะครับหนึ่งนะครับเป็น Carrier โตชิบ้านะครับเป็นโมเดลดั้งเดิม สอง ช่างบอสจะเรียกว่า Carrier จีนแล้วกันนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึง Carrier โตชิบ้านะครับ ลูกค้าจะไม่รู้นะว่า Carrier จีน Carrier โตชิบ้านะลูกค้าจะรู้แค่ว่าโต Carrier อย่างเดียวนะครับให้สังเกตตรงนี้นะครับ Product by นะครับเห็นไหม Product by Toshiba Carrier นะครับ ตัวนี้ข้อดีก็คือนะครับล้างง่ายนะครับล้างสะอาดนะนะครับเราจะสามารถถอดถาดน้ำทิ้งได้ถอด blower ได้นะครับ ทุกครั้งจะทำให้เราล้างได้ทั้งแผงหน้า แล้วก็แผงในนะครับ แอร์จะสะอาดทุกครั้งที่ล้างนะครับนะครับ บูทนะครับเราก็จะถอดมานะครับใส่จระบีได้นะครับเราจะแยก blower ออกมานะครับแยกถาดน้ำทิ้งออกมานะครับ มันจะถอดแยกออกเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ จะทำให้เราล้างแอร์สะอาดทุกครั้งนะครับที่เป็นโมเดล Carrier Toshiba นะครับ ทุกครั้งที่ล้างนะจะต้องถอดแบบนี้นะครับ Carrier Toshiba แอร์ถึงจะสะอาดนะช่างบอสจะย้ำนะครับโมเดลนี้เป็นโมเดล Carrier Toshiba นะเดี๋ยวเราจะไปดู Carrier จีนนะครับว่ามันจะแตกต่างยังไงนะครับอ่ะคลิปนี้ให้ดู Carrier Toshiba ก่อนนะจะล้างได้เหมือนมิตซูพานาเลยนะครับถอด blower ได้ถอดถาดน้ำทิ้งได้นะครับทุกชิ้นที่ถอดมาล้างก็จะสะอาดนะครับวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ช่างบอสลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ